สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหนุ่ยที่ช่อง NUINUY CARINA นะคะ ก็ห่างหายไปกันนานเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปที่อยู่ในช่องหนุ่ยเนาะก็คือช่วงเมื่อกี้นะคะ ยุ่งนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับแบบเรื่องเตรียมงานแต่งอะไรเงี้ยค่ะ หนุ่ยก็เพิ่งแต่งงานไปช่วงต้นปีเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คิดว่าต่อไปน่าจะมีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะว่างขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ก็จะมีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ทุกคนเพื่อนๆหลายคนก็แบบอาจจะมีแผนไปเดทไปดินเนอร์กันนะคะ ก็วันนี้หนุ่ยจะมาแต่งหน้านะคะไปดินเนอร์วันวาเลนไทน์กันนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าลุคนี้นะคะ แต่งออกมายังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้หนุ่ยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนุ่ยนะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาพบกันที่หน้าสดนะคะ ทุกคนวันนี้เครื่องสำอางที่หนุ่ยใช้นะคะ จะเป็นตัวใหม่ที่หนุ่ยเพิ่งไปซื้อมาจาก MAC นะคะนี่ ก็จะ มีไม่หลายตัวหรอก หนุ่ยซื้อมาแค่ ตัว product ใหม่ของเขานะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาครบลาย มันจะเป็น ตัว primer นะคะ Lightful C แล้วก็เป็นตัว MAC Cushion นะคะ Lightful C3 นะคะ พอดีว่าตัวเดิมที่หนุ่ยใช้เป็นประจำอ่ะมันหมด ซึ่งหนุ่ยชอบเนื้อ cushion ของตัวนี้เขามากๆนะคะ นี่อันนี้เป็นตัวเดิมที่หนุ่ยใช้ ก็คือมันหมดแล้วทีเนี้ยหนุ่ยจะไปซื้อ refill แล้วเขาบอกว่า refill ก็หมดนะคะ ยังของยังไม่เข้าเนี่ยก็เลยซื้อตัวใหม่ที่ น้องลิซ่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะนี่ เราก็จะมา ลองใช้ของใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์พอดี เพราะว่าดูดิ packaging เขาก็แบบเป็นสีชมพูน่ารักปุ๊กปิ๊กอย่างนี้นะคะ อันนี้คือหนุ่ยลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดมาแล้วนะคะ แล้วก็ลง lip balm เป็นตัวนี้ เดี๋ยวหนุ่ยลงเพิ่มเพราะว่าหนุ่ยลงเป็นหนุ่ย เดี๋ยวหนุ่ยลงเพิ่มเพราะว่าหนุ่ยลงน้องเขาไปสักพักแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Dior Lip Glow นะคะ หนุ่ยใช้สีเบอร์ 015 นะคะ สีเชอรี่เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่อนข้างชอบนะคะ ตัวนี้ใช้ช่วงนี้ใช้น้องคนนี้เป็นประจำนะคะ ยังไม่หมด แล้วก็อยากได้สีใหม่เพิ่มอีกแล้ว โอเค หน่วยลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดมาเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาลงตัวนี้กันเลย เป็น primer นะคะ เป็น C Plus Coral Glass Tinted Primer นะคะ ตัวนี้ เอาจริงหน่วยปกติหน่วยไม่ค่อยใช้ primer นะคะทุกคน ก็เลยน้องเขาออกมาใหม่พอดีก็เลยถือโอกาสลองดูละกัน มันก็จะ warm warm หน่วยชอบ warm warm ครีมบนมือแล้วก็กดๆนะคะ กลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นหอมจัง primer ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยทำให้หน้าเราแบบผิว glow ดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ เป็นไงบ้าง ปกติหน่อยเป็นคน ตอนเนี้ยปกติเป็นคนมีรูขุมขน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ หน่อยก็ไม่แน่ใจว่าหน่อยบำรุงอะไรไปบ้าง <laughs> ก็เลยยังตอบเพื่อนๆไม่ได้ว่าใช้ตัวไหนแล้วมันรูขุมขนมันดีขึ้นนะคะ นี่ แต่ปกติก็คือช่วงนี้ทานคอลลาเจนเป็นประจำ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้หน่อยจะแต่งงานนะคะ ก็เลยต้องบำรุงผิวเยอะหน่อยเนาะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คือไม่ได้ใช้เยอะเลย แล้วก็ต่อไปเราจะลง cushion กันนะคะ cushion ก็จะเป็นตัวนี้เลย MAC Lightful C3 นะคะสีชมพูน่ารักจัง เนี่ยยังไม่แกะยังไม่ใช้ เพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้แบบแกะใช้เลย ตัวนี้เป็นสี Light Plus นะคะ ตัวเดิมเขาเนี่ยก็ใช้เป็นสี Light Plus Rose เหมือนกัน เลยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้ากับสีผิวเราที่สุดแล้ว คือแบบทาแล้วหน้าผ่องทั้งวันเลยชอบนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าเหมือนเขาเพิ่มสารสกัดเข้ามาจากตัวเดิม อ่ะ นี่แต่นิดเดียว มาทุกคนให้ดูการปกปิด เมื่อกี้คือแบบ <laughs> เมื่อกี้คือมีแบบรอยสิวอยู่นะคะ สีในกล้องมันดูสว่างกว่าหน้าไหมอะ เนี่ยน้องเขาดูแบบ ผ่องๆขึ้นมาสว่างกว่าหน้าขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเมื่อกี้ตัวเดิมของเขาเนี่ย ตัวนี้ที่หนุ่ยชอบใช้ ก็ทำได้ดีเหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แต่หนุ่ยน่าจะ มีรีวิวช่วงที่แบบ ในแต่งหน้าใหม่ๆเนาะ แต่ว่าน้องตัวเนี้ยรู้สึกว่าน้องเขาบางเบาขึ้นหรือเปล่า ให้ดู อยู่ในกล้องอ่ะหนุ่ยไม่แน่ใจว่าเห็นความแตกต่างมากไหมนะคะ แต่ว่านอกกล้องก็คือ น้องฝั่งเนี้ยเขาดูแบบผ่องขึ้น แต่ว่าไม่ได้ดูขาวไปกว่าหน้าเรามากเท่าไหร่นะคะ แค่แบบ ทำให้หน้าเรามันดูแบบผ่องขึ้นไบรท์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลงไปทั่วหน้าเลย ตัวนี้ cushion แตะขึ้นมาแค่นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะเลย แต่ก็ลงได้แบบ เนี่ย แต่มานิดเดียวลงได้ทั่วครึ่งหน้าแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคนลง cushion เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้ดูผิว อิทธิฤทธิ์ของน้อง primer กับ cushion ที่หน่อยเพิ่งซื้อมารวมกันนะคะ ก็จะผ่องประมาณนี้ แต่ว่าน้องเขาไม่ได้แบบปกปิดมากนะคะ ก็ยังเหลือรอยไว้อยู่ เดี๋ยวตัวรอยที่เหลือเรามาใช้คอนซีลเลอร์ปิดกันนะคะ สำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ หน่อยใช้เป็นตัวนี้เลย Hourglass นะคะ สี Fall เราก็จะลงไปเลยบริเวณใต้ตานะคะ แต่หน่อยลงไม่เยอะเพราะว่า หน่อยเป็นคนผิวแห้งนะคะทุกคน หน่อยไม่ค่อยแบบอยากให้มันรู้สึกว่าแบบ หน้าเราแบบมันหนาอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใช้พับ cushion นี่แหละค่ะ เกลี่ยๆ แทบๆ หายไปแล้ว สิวหายไปแล้ว นี่นะคะ ก็จะได้งานผิวประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเซตแป้งกันนะคะ แป้งที่หนุ่ยใช้ก็คือตัวนี้นะคะ แป้งตรี ตัวนี้เป็นสูตรโกลนะคะ เบอร์ 01 เนาะที่หนุ่ยใช้ ตัวนี้หนุ่ยเพิ่งไปถอยมาช่วงสิ้นปีเมื่อกี้นะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้น้องมาตลอดเลย เพราะว่าน้องเขาบางเบาอะดูดิ แต่มาแค่นี้หนุ่ยทาได้ทั้งหน้านะคะทุกคน แล้วเขาก็แบบไม่ทำให้หน้าเรามันดูทาแป้งอะมันก็ยังแบบคงความโกลไปอยู่ เดี๋ยวหนุ่ยแทบๆให้ดู เนี่ย นี่ให้ดูข้างที่ทาแป้ง กับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ข้างที่ไม่ได้ทาคือฉ่ำโกลมาก แต่ว่าข้างที่ทาก็คือแบบ เนี่ยมันก็คือยังทิ้งความเงาไว้อยู่นะคะ น้องแป้งของเรา ซึ่งหนุ่ยชอบมากๆ เพราะว่าน้องเขาแบบบางเบามาก ด้วยความที่หนุ่ยไม่อยากให้หน้าเราอะค่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันแมทจนเกินไปนะคะ หนุ่ยก็จะแตะพับแค่ครั้งเดียวนี่แหละ แล้วก็ แทบทั่วหน้าเลย ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ผิวสวยไหม ประทับใจผิวสวยมาก พาเลตเขียนคิ้วนะคะ หนุ่ยใช้เป็น Brow It by น้องฉัตรนะคะ เป็นสี Dark Brown นะคะ Dark Brow 1 กับ Dark Brow 2 ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้คือใช้บ่อยมากนะคะ ทุกคนใช้บ่อยมากๆ แต่ว่าน้องเขาก็ยังแบบ ยังเหลือเต็มตลับอยู่เลยอะหนุ่ยจะใช้สีอ่อน ส่วนมากจะใช้สีอ่อนนะคะ แล้วถ้าอยากจะเติมถึงจะเติมแบบสีเข้มนิดๆเข้าไปนะคะ ก็วาดไปตามโค้งคิ้วเราเลย คิ้วหน่อยกันเองนะคะทุกคน แต่ว่าก็กันแค่แบบขอบๆที่มันขึ้นมาแบบตามด้านล่างอะไรเงี้ยออกเฉยๆ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปสอนกันคิ้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะทุกคน เนี่ยอันนี้คือสีแบบ ตัวนี้คือสีอ่อนที่หนุ่ยทาไป สี Dark Brow 2 นะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ต่อไปเราก็จะมาปัดขนคิ้วกันเลยนะคะทุกคน เป็นตัวนี้นะคะ Maybelline Fashion Brow นะคะ จำสีมันไม่ได้อะว่าสีเบอร์ 01 หรือเบอร์ 02 นะคะทุกคน ก็จะมาปัดคิ้วให้เป็นทรงกันเลยเสร็จแล้วนะคะคิ้วของเรา งานคิ้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหน่วยเป็นคนที่แบบมีคิ้วอยู่แล้วเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเขียนง่ายนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะทำอะไรดี เรามาทาตากันเลยค่ะทุกคน วันนี้หนุ่ยใช้เป็น2 palette นะคะ ก็คือ palette ของ NAREE นะคะ ที่หนุ่ยได้รีวิวไปเนาะ แล้วก็เป็น palette NARS นะคะ ที่ช่วงนี้หนุ่ยใช้บ่อย แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสทำรีวิวน้องสักทีนะคะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับการวิ่งงานแต่งงานเนาะ แต่ว่าช่วงหลังจากนี้ว่างแล้วก็จะได้มาทำวิดีโอให้ทุกคนดู มากขึ้นนะคะ โอเค นี่จะใช้แปรงแบบนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นของ Friyala นะคะ Eyeshadow Brush เบอร์ E19 นะคะ ก็จะแทบตัวนี้ สีนี้นะคะ Sparkling Sand นะคะ ไม่ใช่ สี Nude Brown ตัวนี้นะคะ ไว้แบบทาไว้เป็นเบส ตัว palette NAREE นะคะทุกคนเขาสีค่อนข้างที่จะชัดนะคะ เราต้องแบบ ค่อยๆ tap ขึ้นมา ค่อยๆเบามือนิดนึง ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนที่แบบตาสีเข้มไปเลยนะคะ นี่ลง รองพื้นไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะใช้แปรงตัวเดิมนี่แหละ แต่สีนี้นะคะ สี Passion นะคะ ตรงนี้ มาแบบเบลนบริเวณหางตาเรานะคะ ให้มันดูแบบเป็นสีชมพูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างนี้ เบนลงมาที่บริเวณใต้ตาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะดูแบบ contrast กันเกินไปอะแบบว่าไม่ละมุนอะไรเงี้ยนะคะ ข้างต่อไปก็ข้างอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วมีความแบบชมพูชมพูละมุนตุน ต่อไปหนูจะใช้ palette นี้นะคะ ของ NARS นี่สีมันก็สีข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีแบบวิงวิงวับวับสวยมาก แล้วหนูชอบใช้สี shimmer เขามากนะคะ นี่จะใช้แปรงที่เป็นตัวเล็กลงมานะคะ Friala เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเบอร์ E 23นะคะทุกคนเนี่ยปลายเขาจะเป็นแบบนี้ คือหนุ่ยชอบแปรงของแบรนด์นี้มากนะคะ แปรงที่เป็นแบบ เนี้ย มันจะมีหัวสองแบบ ก็คือหัวขาว กับหัวที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี้ยค่ะ คือหัวสีน้ำตาลอ่ะเขาจิกสี shimmer ได้แบบดีมากๆ ตัวนี้หนุ่ย pre-order มานะคะทุกคน จากเว็บไซต์ของเขาเนาะ friala.com นะคะ โอเค เรามา ทา shimmer กันต่อ หนุ่ยจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีนี้หนุ่ยชอบใช้มากดูสิ มันจะแบบยุบยุบยุบตัวลงไปกว่าเพื่อนนิดนึงอะ <laughs> น้องชื่อสีอะไรอะ สีเดเลเลียมนะคะ แล้วก็จะ แทบๆ แล้วก็มาทาตรงบริเวณเนี่ย ตรงกลางเปลือกตานะคะ จนมาถึงแบบเกือบหางตาเลย ให้สีชมพูที่เราลงไปเมื่อกี้ดูแบบมี ประกายวาวๆขึ้นมานะคะ ดูสิ ดูข้างที่ตัวนี้ข้างนี้ยังไม่ทา ข้างนี้ทาแล้ว เนี่ย แล้วก็ตาเราก็จะแบบ ดูโตขึ้นดูมีอะไรขึ้นนะคะ หนุ่ยชอบสีนี้มากๆเลยอะ ถ้าเราอยากให้ส่วนไหนของตาเป็นประกายมากหน่อยเราก็เน้นที่ตรงนั้นนะคะ หนุ่ยจะทาบริเวณหัวตากับบริเวณใต้ตาตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ดูเหมือนแบบมี dolly eye ต่อไปเรามากรีดตากันเลยนะคะทุกคน หนุ่ยใช้เป็นของ Eclipse นะคะ นี่นะคะของ Eclipse Hello Waller Liner นะคะ ตัวที่หนุ่ยใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน เพราะว่าหนุ่ยชอบพวกแบบมาสคาร่าหรือว่าที่กรีดตาเป็นแบบ สีน้ำตาลนะคะ ตาจะได้ดูแบบละมุนละมุนขึ้น อันนี้หนุ่ยจะไม่เน้นแบบ หนุ่ยจะไม่เน้นกรีดเยอะนะคะ แค่กรีดให้แบบ ตัวเส้นขอบตาเรามันชัดขึ้นเฉยๆ แล้วก็จะ หนุ่ยก็จะวาดไปตามเส้นขอบตาหนุ่ยเลยนะคะ แล้วก็ วิงหางออกมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ให้น้องมีหางแบบนิดนึง ขั้นตอนการกรีดตานะคะ หนุ่ยคิดว่าเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดสำหรับหนุ่ยแล้ว เพราะว่าหนุ่ยเป็นคนที่แบบมีขนตาที่ค่อนข้างจะยาวนะคะ แบบยาวมากๆ แล้วเหมือนเส้นขนตามันเรียงกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องแบบใช้เวลานิดนึงเนาะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ตาดูแบบ ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูมีตา ตาเราก็จะดูแบบ เปล่งประกายขึ้นมา โดยธรรมชาตินะคะ ต่อไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ หนุ่ยใช้ที่ดัดขนตาตัวเดิมนะคะ ของ Beauty Buffet แล้วก็ใครมีที่ดัดขนตาที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบสามารถเก็บขนตาเราไปได้ทุกเส้นอะไรเงี้ยค่ะ คอมเมนต์บอกหนุ่ยได้นะคะทุกคน เดี๋ยวหนุ่ยจะไป ซื้อมาลองใช้ตามนะคะ นี่นะคะ ที่บอกว่า หนุ่ยขนตายาวแล้วขนตาเยอะหนุ่ยไม่ได้พูดเล่นนะคะทุกคน <laughs> คือพี่ช่างแต่งหน้าที่แบบมาแต่งให้วันแต่งงานก็บอกว่าตั้งแต่แต่งหน้ามาคือขนตาหนุ่ยเป็นขนตาที่แบบ ยาวและหนา ที่สุดแล้วที่เคยแต่งมานะคะ แล้วก็เราก็จะมาปัด มาสคาร่ากันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Etude นะคะ Curl Fix เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ หนุ่ยชอบใช้ มาสคาร่ากับอายไลเนอร์สีน้ำตาลมากๆนะคะทุกคน สีดำจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เรียบร้อยนะคะ งานตาเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นงานแก้มเนาะ แก้มหนุ่ยจะใช้2สีนี้นะคะ ผสมกันหนุ่ยชอบมากๆเลยของคลินิกนะคะ แต่ว่าจะชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าน้องเขาเป็นสีชมพูที่แบบ ละเลื่อละเลื่อดีอะ แล้วก็หนุ่ยใช้บ่อยนะคะ ทาแล้วเหมือนแบบ แก้มเราหน้าเราสุขภาพดีอะ โอเค เรามาเริ่มที่สีนี้กันก่อน แปรงหนุ่ยใช้ของ Estee Lauder นะคะ จะเป็นแปรงลงรองพื้นกับแปรงปัดแก้ม ตัวแปรงปัดแก้มอะจิกสีได้ดีมากนะคะทุกคน ก็เลยชอบใช้นะคะ จิกสีได้ดีที่สุด <laughs> จิกสีได้ดีที่สุดเท่าที่หนุ่ยเคยใช้มานะคะ กระจกอยู่ไหน หนุ่ยจะใช้เบอร์แรกก่อนนะคะ สีแรกเป็นสี Ginger Pop นะคะ เบอร์1 เห็นไหมอะ ด้วยความที่หนุ่ยเป็นคนที่แบบ หน้าไม่เรียวนะคะ น้องค่อนข้างจะแบบเป็นเหลี่ยมนิดนึงหนุ่ยก็เลยจะชอบ ทาแก้มบริเวณที่แบบไม่ให้มันเลย ปลายจมูกตรงนี้ลงมาค่ะ ไม่งั้นหน้าเรามันจะดูย้วยเนาะ หนุ่ยก็จะทาแถบๆข้างบนนี่แหละ ปัดๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หนุ่ยก็จะใช้สีนี้เลยเบอร์04นะคะ สีพัมป๊อป แทบๆบริเวณหน้าแก้มนะคะ เป็นไงบ้าง เรียบร้อย เราก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบ หน้าทนุถนอมขึ้นมาทันทีนะคะทุกคน อันนี้น่าจะชมตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ไฮไลท์เกือบลืม ไฮไลท์เพราะว่าหน้าเรามันมีความแบบเงาเงาอยู่แล้วเนาะ ดูดิ น้อง primer กับน้อง cushion กับน้องแป้ง รวมพลังกันนะคะ ก็ ยังมีความแบบเงาเงาอยู่ ต่อไปไฮไลท์นะคะ หนุ่ยจะใช้ตัวนี้เลย เป็น palette ของ Hourglass นะคะ หนุ่ยจะใช้เป็นสีนี้ ใช้กับแปรง นีคาร่านะคะ ตัวนี้ใช้หนุ่ยใช้กับไฮไลท์บ่อยมากเลย ก็ ปัดปัด ไปดินเนอร์เนาะ ก็น่าจะแบบไปตอนกลางคืนนะคะทุกคน ถ้าแสงเข้าหน้าเรามันก็จะแบบ เงาเงาสวยๆประมาณนี้เลยนะคะทุกคนพอละไฮไลท์หน่อยจะแค่ประมาณนี้นะคะ ไลท์ดั้งนิดนึงเนาะใช้ palette เดิมนะคะ สีนี้นะคะทุกคน ไลท์จมูกนิดนึงเนาะ แปรงใช้ของซูเปอร์มัมนะคะ อยู่ในตัวอากะเซต แต่ไม่รู้ว่าน้องเบอร์อะไร ดั้งมาแล้วค่ะทุกคน ดั้งมาแล้วนิดนึงเนาะ ปกติหน่อยแต่งหน้าหน่อยจะไม่ค่อยแบบ shading นะคะทุกคน ก็เลย ขอข้ามไปนะคะ เพราะว่ากลัวเฉดแล้วหน้ามันจะเหลี่ยมกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติหน่อยเฉดแล้วหน้ามันไม่เรียวขึ้นอะมันดูแบบ มันจะดูหน้าเหลี่ยมกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวขอไปศึกษาวิธี shading มาดีๆก่อนนะคะ โอเค ต่อไปเป็นลิปสติก ลิปสติกหนุ่ยซื้อมาพร้อมกับตัว cushion นะคะ ของ MAC เนาะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเบอร์ 404 นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไร น่าจะเป็น Trace Blade นะคะทุกคน นี่ Trace Blade ปะ ใครอ่านออกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะทาสีนี้นะคะ เป็นสีแรก น้องเขาก็จะเป็นสีนูดนะคะ ทุกคน ใครที่อยากจบที่สีนี้หน่อยว่าน่าจะจบได้นะ แต่ว่าต้องแบบแต่งตาชัดๆหน่อย แต่ว่าเราจะไปต่อนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ หน่อยจะใช้เป็น ของ Chanel นะคะ รุ่นนี้เลย สีเบอร์อะไรอะ สีเบอร์ 65 นะคะ เราก็จะแต้มๆไปบริเวณด้านในปากนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะเซตด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้แม็กเขาแถมมา <laughs> แม็กฟิกพัทนะคะ แต่ว่าหน่วยมีของตัวขวดใหญ่ของเขาอยู่นะคะ ยังใช้ไม่หมด แต่ว่าขี้เกียจเดินไปหยิบนะคะทุกคน <laughs> ก็ใช้นี้ไปก่อนละกันเนาะ ทีนี้ เรียบร้อย กลับมาแล้วค่ะทุกคนไปทำผมมาแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ product ที่หนุ่ยใช้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอยากให้หนุ่ยทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนุ่ยมาตอบให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย